ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับใน topic หัวข้อนี้นะฝากเงิน 100,000 บาทนะครับกับตัวบัญชี EXCLUSIVE 58 นะครับของธกส.ดอกเบี้ยสูงถึง 15.8% นะครับจะได้รับดอกเบี้ยกี่บาทนะดอกเบี้ยเป็นแบบ step up นะครับขั้นบันไดนะครับ เป็นช่วงๆเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน ก่อนอื่นนะครับเราต้องทราบกันก่อนว่าวิธีการคำนวณนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากคำนวณอย่างไรนะครับเราดูผ่านตัวอย่างได้นะ วิธีการคำนวณนะครับใช้นะเงินฝากคูณ อัตราดอกเบี้ยนะครับและก็คูณวงเล็บเปิดจำนวนวันที่ฝากหารด้วย365วันวงเล็บปิดนะครับถามว่าทำไม ถึงต้องคูณจำนวนวันที่ฝากด้วยนะครับคือบางครั้งเนี่ยเราฝากไม่เต็มปีหรอกนะครับเราฝาก6เดือนเราฝาก9เดือนบ้างนะครับเราก็ต้องดูก่อนว่า9เดือนมันมีจำนวนกี่วันนะครับเราจะได้ใส่ไปจะ ได้คิดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะครับ 200,000 บาทคูณอัตราดอกเบี้ย 0.5% คูณวงเล็บ365 หาร 365 วันนะครับเท่ากับ200 บาทนะครับได้รับดอกเบี้ย200 บาทนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกกันว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคิดเป็นรายวันนะครับเพราะนั้นเราต้องรู้กันก่อนว่าในแต่ละเดือนมีกี่วันนะครับ เดือนอื่นๆนะครับทุกๆเดือนเนี่ยเหมือนกันหมดเลยยกเว้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่ง4ปีจะมี29วันนั่นเองนะครับทำให้บางปีมี366วันไม่ใช่365วันเสมอไปนะครับเพราะนั้นต้องดูให้ดีมันจะเป็นเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละนะครับเดือนอื่นๆเนี่ยเท่ากันหมดแหละนะครับดูให้ดีนะเดี๋ยวเราจะใช้ตัวเลขนะครับของจำนวนวันเนี่ยไปใช้ในการคิด คำนวณอัตราดอกเบี้ยด้วย นี่แคมเปญนะครับ EXCLUSIVE 58 ซึ่งเวลามีงานนะครับหรือจัดงานพิเศษพิเศษนะครับจะมีแคมเปญนี้ออกบูธด้วยนะครับซึ่งจะมีอัตราดอกเบี้ยนะครับวันที่1ถึง104นะครับ 1.58% วันที่105ถึง142วันนะครับ 3.58% แล้วก็วันที่143ถึง158 15.8% นะครับผลตอบแทนเฉลี่ย 3.5% ต่อปีเดี๋ยวเราไปคำนวณกันว่าจะได้รับดอกเบี้ยเท่าไหร่นะจากตัวอย่างนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝาก EXCLUSIVE 58 นะครับ วันที่1ถึง104เนี่ยมัน104วันนะครับ เงินเริ่มต้น 100,000 บาทดอกเบี้ย 1.58% นะครับได้รับ ดอกเบี้ยคือ450 บาท19 สตางค์ วันที่105ถึง142นะครับเงินต้นเท่าเดิม 100,000 บาทดอกเบี้ย 3.58% จำนวนวันเนี่ยนะครับมัน38วันนะครับ ดอกเบี้ยที่ได้รับ372บาท71 สตางค์ วันที่143ถึง158นะครับ ดอกเบี้ย 15.8% จำนวนวันที่ฝากคือ16วันดอกเบี้ยที่ได้รับ692บาท60สตางค์รวมนะครับดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ 1,515 บาท51 สตางค์นั่นเองนะครับ สรุปเงินต้น 100,000 นะครับบวกดอกเบี้ย 1,515 บาท51 สตางค์เป็น 101,515 บาท51 สตางค์นะครับ แถมหน่อยนะครับ 500,000 บาทล่ะจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ วันที่1ถึง104นะครับ 500,000 บาทดอกเบี้ย 1.5% 1.58% นะครับ จำนวนวันที่ฝาก104วันดอกเบี้ยที่ได้รับ 2,250 บาท96 สตางค์ วันที่105ถึง142นะครับเงินต้น 500,000 บาทดอกเบี้ย 3.58% จำนวนวันที่ฝาก38วันนะครับดอกเบี้ยที่ได้รับ 1,863 บาท56 สตางค์ วันที่143ถึง158นะครับเงินต้น 500,000 บาทดอกเบี้ย 15.8% นะครับจำนวนวันที่ฝาก16วัน ดอกเบี้ยที่ได้รับ 3,463 บาท1 สตางค์รวมดอกเบี้ยนะครับ 7,577 บาท53 สตางค์ เงินต้น 500,000 บวกดอกเบี้ย 7,577 บาท53 สตางค์เป็น 57,577 บาท53 สตางค์นะครับ ถ้าเป็น1ล้านบาทล่ะได้เท่าไหร่นะครับมาดูกันวันที่1ถึง104นะครับดอกเบี้ย 1.58% จำนวนวันที่ฝาก104วันดอกเบี้ยที่ได้รับ 4,501 บาท92 สตางค์วันที่105ถึง142นะครับดอกเบี้ยที่ได้รับ 3.58% จำนวนวันที่ฝาก38วันนะครับดอกเบี้ยที่ได้รับ 3,727 บาท12 สตางค์ วันที่143ถึง158นะครับเงินต้น1ล้านบาทดอกเบี้ย 15.8% นะครับ จำนวนวันที่ฝาก16วันดอกเบี้ยที่รับ 6,926 บาท3 สตางค์นะครับ รวมอัตราดอกเบี้ยที่ จะได้นะครับในเงินต้น1ล้านบาทก็คือ 15,155 บาท7 สตางค์นั่นเอง สรุปเงินต้นนะครับ1ล้านบาทบวกอัตราดอกเบี้ย 15,155 บาท7 สตางค์เป็น 1,015,155 บาท7 สตางค์นะครับ ประมาณนี้นะเพราะนั้นลองดูว่าคุ้มค่าไหมนะครับการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเพื่อให้รู้ว่าถ้าเราจะฝากเท่านี้อัตราดอกเบี้ยที่จะได้รับประมาณเท่าไหร่แล้วมันเหมาะกับเราหรือเปล่านะครับมันถูก จริตในการฝากของเราหรือเปล่าเพราะว่าเงินฝากแต่ละแบบนะครับอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะบางท่านอยากได้ดอกเบี้ยสูงในระยะสั้นนะครับบางท่านอยากได้ดอกเบี้ยสูงในระยะยาวนะครับคือฝากยาวๆนานๆนะครับเรื่อยๆอะไรเงี้ย เพราะนั้นนี่ก็จะมาคำนวณให้ดูนะครับใครมีเรื่องราวนะครับที่จะแชร์กันก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้หรือสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับจะให้คำนวณอัตราดอกเบี้ยแบบไหนนะครับแจ้งมาได้ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ